แล้วเราจากนั้นเราก็ทำการล้างเลยครับ ถูเพื่อนๆดูนะครับเนี่ยเริ่มออกเป็นเยื่อๆแบบนี้แล้วครับ ไวไหมครับเพื่อนๆเนี่ยดูนะครับเนี่ยออกเป็นเยื่อๆแบบนี้แล้วครับเนี่ยง่ายไหมครับ สวัสดีครับทุกท่าน FC ช่องวิไทย p.channel นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูวิธีการแก้ไขกาวทาท่อ PVC ติดมือเพื่อนๆมาดูครับ เต็มมือผมเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาแชร์วิธีการแก้กาวทาท่อ PVC ติดมือนำออกยังไงแบบง่ายๆ ตามมาดูกันเลยครับ เมื่อเราทำการต่อท่อ PVC นะครับเพื่อนๆดู เราก็จะใช้นิ้วทาแบบนี้นะครับ หรือถ้าเพื่อนๆมีความสะดวกจะใช้วิธีไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าผมเคยใช้วิธีใช้นิ้วทากาวแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการสอดเข้าไปแบบนี้นะครับ เมื่อเวลากาวทาท่อ PVC นี้นะครับเนี่ยที่เป็นเยื่อๆแบบนี้นะครับ ติดมือเราจะนำออกยังไง ผมมีวิธีง่าย ๆเลยนะครับ ซึ่งผมไปถามผู้รู้และผู้ที่เคยใช้ท่อ PVC หรือกาวทาท่อ PVC นี้นะครับ ในการล้างออกแบบง่ายๆ เมื่อเรานะครับเนี่ยกาวติดเต็มมือเลย เราจะมานั่งแกะทีละอันละอันละอันแบบนี้นะครับเพื่อนเนี่ยแห้งหมดแล้วครับเนี่ยจะนั่งแกะเมื่อไหร่มันจะหมดนะครับจริงไหมครับนะเมื่อไหร่จะออกหมด ถ้าเกิดว่าเราจะมาใช้นี่นะครับทินเนอร์ล้างมือ เพื่อเอากาวออกนะครับ ก็จะแสบมือและแสบร้อนก็จะไม่เป็นผลดีต่อมือเรานะครับ ผมมีวิธีง่าย ๆเลยนะครับ ในการเอากาวท่อ PVC ออกจากมือเรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ โดยวิธีง่ายๆเลยนะครับ เพื่อนๆไปตั้งน้ำอุ่นหรือน้ำพอร้อนหน่อยๆนะครับ แล้วก็ใช้นี่นะครับเพื่อนๆน้ำคือให้เยอะหน่อยนะครับเพื่อนแล้วก็ใช้ผงซักฟอกนี้นะครับจำนวน1ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไปเลยครับเพื่อน แล้วหลังจากนั้นนะครับ ตีให้มีฟองนิดหน่อยแบบนี้นะครับเพื่อนเพื่อนๆดูนะครับ แล้วเราจากนั้นเราก็ทำการล้างเลยครับ ถูเพื่อนๆดูนะครับเนี่ยเริ่มออกเป็นเยื่อๆแบบนี้แล้วครับไวไหมครับเพื่อนเนี่ยดูนะครับเนี่ยออกเป็นเยื่อๆแบบนี้แล้วครับเนี่ยง่ายไหมครับ ดูนะครับเนี่ยถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ หรือสงสัยอย่างไรในคลิปการใช้น้ำอุ่นแล้วก็ผงซักฟอกในการกำจัดหรือว่าล้างกาวทาท่อ PVC ออกจากมือเรานะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิไทย p.channel ได้นะครับ เพื่อนๆดูนะครับนี่ออกง่ายได้ไหมครับ ออกเป็นเยื่อๆแบบนี้เลยครับ ไวมากเลยครับ ดูนะครับ เพื่อนๆดูกาวแบบนี้นะครับเนี่ยออกยากนะครับ ถ้าติดมือเราเพื่อนๆดูขนาดติดกระป๋องนี่ยังออกยากนะครับ แต่ว่ากระป๋องนี่ลื่นนะครับ มันจะออกง่ายดูเพื่อนๆดูนะครับ มันจะเป็นคล้ายๆพลาสติกเลยนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับ เราจุ่มไปสักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่าน้ำร้อนนี้นะครับ หรือว่าน้ำอุ่นนี้จะไปช่วยคลายตัวนะครับ ให้กาวทาท่อ PVC นี้นะครับล่อนหลุดล่อนง่าย แล้วก็ผงซักฟอกนี้นะครับ จะทำให้ลื่น จะทำให้ไอ้กาวทาท่อ PVC นี้ออกง่ายเพื่อนๆดูครับเนี่ยง่ายไหมครับออกง่ายร่อนง่ายครับ แบบนี้เลยครับเนี่ย เราจะทำการถูไปแบบนี้นะครับสักพักหนึ่งนะครับเพื่อน เดี๋ยวกาวทาท่อ PVC ก็จะหลุดจากมือเราหมด ดูครับเพื่อนเนี่ยแทนที่เราจะมานั่งแกะกว่าจะออกนะครับเนี่ยง่ายเพื่อนๆดูออกเป็นชั้นๆเลยครับไวมากเลยครับ เห็นไหมครับเพื่อน เนี่ยง่ายมากเลยครับ แล้วก็ใช้เวลาไม่นานด้วยนะครับ5 นาทีก็หมดแล้วนะครับสำหรับกาวทาท่อ PVC ที่เลอะติดมือเยอะๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆดูครับนี่ นี่นะครับเนี่ยเป็นเยื่อใยแบบนี้เลยครับเนี่ย เห็นไหมครับง่ายเนี่ยเพื่อนๆทั้งนั้นเลยครับนี่ ง่ายดายมากเลยครับ และคลิปนี้ผมหวังว่านะครับในการแชร์คลิป ในการนำกาวท่อ PVC ออกจากมือนี้นะครับอาจจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆบ้างนะครับ ดูนะครับเพื่อนเนี่ยเต็มเลยครับ ออกไวมากเลย ดูนะครับเนี่ยออกเป็นเยื่อๆทั้งนั้นเลยครับเพื่อน เราจะล้างไปสักพักหนึ่งล้างไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนจนกว่ามันจะออกหมดนะครับ เพราะว่ากาวมันเยอะอย่างที่ผมได้ทำการทาไว้นี่นะครับมันเยอะมาก ก็เลยออกช้านิดนึงแต่ว่าเนี่ยร่อนหมดแล้วครับเพื่อนไวมากเลย ดูครับที่ติดตามเล็บนี่นะครับเนี่ย ครับออกไวง่าย ดูนะครับเพื่อนหลุดเป็นเยื่อๆเลยครับเนี่ย หนาๆแบบนี้เลยครับเพราะว่าเราใช้กาวทาท่อ PVC เยอะนะครับ ดูนะครับง่าย และคลิปนี้นะครับเพื่อนก็จบเพียงเท่านี้นะครับในการ ใช้น้ำร้อนและผงซักฟอกในการกำจัด กาวทาท่อ PVC ให้ออกจากมือเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องวิไทย p.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิไทย p.channel ครับผมครับเพื่อนๆชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับในการลอกท่อกาวท่อ PVC ออกจากมือเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆดูครับ หลังจากที่เราได้ทำการล้างนะครับเรียบร้อยแล้วครับ ดูเพื่อนๆสะอาดเรียบร้อย โดยวิธีนี้แบบง่ายๆเลยครับ